สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ ห้า ของบางTGuKid แล้วนะคะ ขอบคุณกำลังใจที่ส่งมาให้กันด้วยนะคะ วันนี้นะคะบางTGuKid จะมานำเสนอความคิดเห็นนะคะ แล้วก็มุมมองของน้องๆนะคะว่าในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็มีการจัดรูปแบบการเรียนการศึกษาแบบ New Normal นะคะ น้องๆมีความเห็นแล้วก็รู้สึกยังไงกันบ้าง
ค่ะวันนี้นะคะก็ จะมาให้น้องๆนะคะ
ไปฟังกันค่ะ
แสดงความคิดเห็นนะคะ เกี่ยวกับการแยกกลุ่มเรียนกลุ่ม เอ บี นะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิด
Okay.
สิบเก้า นะคะ ที่ผ่านมานะคะ ไม่ดราม่านะคะ เพราะว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของน้องๆนะคะ ที่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะว่าน้องๆคิดยังไงค่ะ หลังจากที่แยกเรียนกลุ่ม เอ บี ไปสักพักหนึ่งแล้วเรามาเรียนรวมอะค่ะ มันมีความดีความไม่ดียังไงหรือเปล่า แล้วก็มีความคิดเห็นยังไงกับการแยกเรียนแล้วมาเรียนรวมคะ
เรียนช้าขึ้นค่ะ เพราะว่าจะมีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่เรียนตามไม่ทันเพื่อนค่ะ แล้วก็ต้องมาหยุดรอเพื่อน
Okay.
บางกลุ่มนะคะ จะเรียนไม่ทันเพื่อน หรือได้รับความรู้ไม่ทันเพื่อน และอีกอย่างหนึ่งก็คือการครูสั่งการบ้านเยอะมากๆด้วยค่ะ
Okay.
ถ้าเลือกได้แล้วอะค่ะ อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับเราไหมคะ
เพราะว่าทำให้มีเวลาพักผ่อนแล้วก็มีเวลาทำงานมากขึ้น แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการที่มีการบ้านเยอะมากๆเลยค่ะ
Okay.
ถ้าไม่มีสถานการณ์โควิด สิบเก้า อยากเรียนแบบนี้อยู่หรือเปล่า ไม่เพราะว่าถ้าไม่มีโควิด ถ้าอย่างครูนะ ไม่โอเค ครูจะไม่โอเค ครูจะไม่โอเค เพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งเวลาแยก เวลาแยกมันจะแบบยากไง มันจะเรียนไม่ มันจะสอน เดี๋ยวห้องนี้ก็เหมือนอย่างที่เธอบอกอะมันมันตรงกันไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยพอถึงเวลามันก็สอบใช่ไหมล่ะแต่ถ้าแต่ถ้าไม่มีก็คือห้าสิบห้าสิบเนาะสวัสดี
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาสอบถามความคิดเห็นนะคะ ระหว่างสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะคะ ก็มีคำถามเข้าสู่คำถามกันเลยดีกว่า รู้สึกยังไงที่ต้องสลับมาเรียนกลุ่ม A แล้วก็กลุ่ม B คะ
แรกๆได้ยินก็ดีใจค่ะเพราะว่ามันไม่วุ่นวายแล้วก็คนน้อยมันรู้สึกว่าเรียนเข้าถึงง่ายกว่าค่ะได้ได้ยังไงพูดไม่ถูก
อืม
แต่ก็
แล้วแล้วการบ้านเยอะไหมคะช่วงช่วงที่สลับมาเรียนแล้วก็อะไรพวกเนี้ยค่ะ ในช่วงเนี้ยค่ะการบ้านเยอะไหมคะ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะก็มันจะเยอะเป็นบางวิชาอย่างเช่นพวกที่สั่งงานในไลน์ในเพจอะไรพวกนี้ค่ะ
อื มคิดยังไงกับการหยุดเรียนนานๆแล้วมาเรียนต่อคะ
ก็แรกๆก็สับสนค่ะเพราะว่ามันหยุดบ่อยเนื้อหาที่เรียนมันไม่เข้ากันไม่ตรงกันกว่าจะเรียนตรงกันมันก็ใช้เวลานานค่ะแต่พอมาเรียนตรงกันใช่ไหมคะก็ก็จะสอบเลยค่ะก็ไม่โอเคเท่าไหร่
Okay.
ดีในระดับหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าการเรียนแบบ เอ บี นะคะ จะทำให้เราไม่วุ่นวายค่ะ
ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็อยากให้ลอง ทิ้งท้ายนะคะ ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในช่วงการเรียนการศึกษาแบบ New Normal ในยุคโควิด สิบเก้า ฝากให้กำลังใจผ่านทางบางTGuKidได้เลยค่ะ
ขอให้ทุกคนนะคะ ผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ สู้ๆค่ะ
เจ้าให้มันทั้งใจ ทั้งที่ก็หัวเจ้านั้นต้องมีน้ำตา เมื่อใดเจ้าเจ็บอยากให้เจ้านั้นหันกลับมา เพราะว่าเขานั้นเฮ็ดให้เจ้าต้องเสียใจ มาหักกับอ้ายคนนี้ จะบ่เฮ็ดให้เสียใจ จะรักษาไว้แบบนี้ และจะฮักเจ้าเรื่อยไปขอสัญญา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนเก่า ฟังเอาไว้ ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งปลา ใส่ใจอ้ายนี่นะสิพาไปกิน แกงหน่อไม้ สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา และอ้ายขอสัญญา